จำได้ไหมคุณลุงท่านนี้ นี่ฮะชื่อว่าลุงวิสิตแกขับรถแท็กซี่อะไรลองไปอบรมดูสุดท้ายเขาสอนลุงจริงๆลุงก็เลยลงไป 2,000 มาเป็น 25,000 แล้วนี่เดี๋ยวลุงจะลงอีก 250,000 ลุงโชว์ TikTok ด้วยใช่ไหมไอ้
แดดร้อนมากเลยครับเนี่ยแสงแดดเปรี้ยงเลยกันแดดกันผิวหน้าหน่อยด้วย
ลุงแกก็บอกเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยลุงไปเรียนแล้วลุงทำได้จริงเดี๋ยวลุงจะหาเงิน 250,000 ไปให้พวกเขา ลุงส่งคลิปตัวนี้มา
ส่ง location โรงเรียนให้ที่นี่ และเขาต้องโอนเงินให้คุณก่อน299ใช่ไม่ใช่ และเขาก็จะมานั่งเรียน คุณได้สอนไหม เขาเรียนจบเขาสนใจ 25,000และบริษัทจะแพ็คของส่งของให้เขา1ลัง เมื่อกี้ของคุณมีกี่ลังนะ ตอนแรกมี5ลังเราเบิกมากินใช้1ลังถูกไหมเหลืออยู่กี่ลัง4ลัง เมื่อกี้นักเรียนสนใจ1ลัง จิ้มบริษัทแพ็คบริษัทส่งไปให้1ลังเหลือกี่ลัง คุณได้พูดไหมคะ คุณได้ขายไหมคะ แต่คุณได้เงินคืน 25,000 รับไหมคะ
ว้าเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น บุญนำพาให้เราได้เจอกันนี่ถ้าบุญไม่ได้นำพาผมกับลุงมาเจอกันกับนฤทธิ์เจอลุงเราก็จะไม่ได้คลิปนะฮะบุญนำพานี่หว่านี่
ผมให้กำลังใจ หรือแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งก็สงสารครับ